อันนั้นนะ
เขาก่อน ขาย
อันนั้น
เมืองกรุงเทพก็ได้พี่น้อง
ฮะ ไปเอาเมื่อไหร่กันอ้าวมัดเลยคุณบอก กระสอบไปเอา
มันสิ่งนี้นะเขานะคือว่าอะไรเขาไล่ อ๋อ หนูกัดเหรอ
กระนู้นว่าเขาปลูกสิเพียท้ายมันนี่
ขี่มันนี่
สีทองมันก่อน
ให้ไปยามผ่านหน้ากล่องนะ กุ้มอยู่นะนี่ คือว่าอะไรเขาไล่อะ ใช้มัดก็
ลายมันหนักมาก
อย่าให้เขาไล่ ไม่ใช่เบิด โอ้ย
มันจะกอดมาให้กระปูกระทก ไปเล่กับซีสอง
เอายักซอฟมันนี่ฮะ
เอาหาเอา
เผื่อไว้ว่า
หาตัวจะไปก็จะมากินแด
อึ๊บ
ปันมันใส่มันต้องหัวนี่ลูก มันจะตะหนมไง
เออ มันใส่เอาไล่สอบไง ต้นแป้งเนี่ยต้นลมนะ
เห็นไหม เออ อันนี้มันกงเด้อ นี่มันหัวเด้อ
ปล่อยเลย ได้ใส่กระปุกนี่ฮะ
ต้นไม้หักกระปุกนะ
ฮะ
ต้นไม้หักกระปุก ต้นไม้
อ๋อคือมีแต่ขี้มูเลยเนี่ย
กระนุ กระปุกกระสอบกระสอบไม้นะคะ
เหียแล้ว เหียแล้ว โอ้ เอาอยู่บ่นี่ ขาด เอาหน้าปล่อยนะ หาจะเด้อ เฮ้ย นี่จะมือที่เจ็บ ขี้นูมันดอกอะไรที่นี่ฮะ
ดอก คืนนี้เอาตัวเดียวนะ ขับ
อึ๊บ ปล่อยเลยเด้อ หาสอบปะ
ไปซีให้กิน
สอบมันปล่อยพุ่นเนาะ สอบมันอ่อนพุ่น
เอาหกเอาหก
เยี่ยมเลยตัวนี้นะ
เฮ้ยยามัน
นะ
เอา
เอาละ
มันมาได้เต็มสอบ ง่ายบ่
อยากมีผมไปซี่ให้มาติ
90,000
เอาเด้อ
สอบ90โอ้ย ไปน้ำพะวอนเด้อไปน้ำพะวอนเด้ออ่ะบ่ได้เอาประตูหลังมอง
เต็มรถพี่น้อง ไปสีเขาก่อน